สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ มื้อนี้ยายกายบ้านทุ่งเนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิง จอ ม่อนจอฟักหลอกเนาะค่ะ เพิ่นเอิ้นฟักหลอกบ้านเฮาเนาะค่ะบ้านนอกบ้านยายกายเอิ้นฟักหลอก ม่อนเนาะค่ะม่อนไหมนะคะ แต่ก่อนก็เลี้ยงเป็นโตเนาะค่ะ ก็สิพามาเบิง อันก่อนไปเบิ่งไกลๆเนาะค่ะ อันแต่มันบ่ทันได้เป็นฝักเนาะค่ะ มันก็สิเลี้ยงเป็นตัวม่อนเนาะค่ะ ม่อนไหมเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นม่อนไหม บัดที่นี่ก็พอได้โตเป็นโตออกมาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆแต่แตกไข่อยู่ตอนนี้ก็ อันมาเบิ่ง <coughs> มาเห็นตอนที่ เป็นฝักเขาฟักแล้วเนาะค่ะ เขาฟักแล้ว ตอนน้อยๆอยู่ก็ บ่ได้มาทางนี้เนาะนะคะบ่ได้มาทางนี้ ไอ้เดี๋ยวถ้ามี อันรอบต่อไปก็สิพามาเบิ่งแต่เริ่มที่แรกเลยเนาะค่ะ เลี้ยงม่อนไหมนี่เนาะค่ะ อันนี้จะเป็น เลี้ยงมันสิมีนอนอยู่ในเล้านอนหนึ่งนอนสองนอนสามเนาะค่ะม่อนเนาะค่ะ ตัวน้อยๆจนมาฮอดตัว นอนสองรอบแล้วก็สามรอบเนาะค่ะแล้วก็สิเป็นม่อนใหญ่นอน เพิ่นเอิ้นนอนใหญ่เนาะค่ะแต่เป็นม่อนใหญ่เนาะค่ะ เป็นโตไหมคะตัวหนอนเป็นคล้ายตัวหนอนไหมคะ บัดนี้ก็ ออกก็สุกเนาะค่ะสุกแล้วก็เข้าฝัก ตอนที่สุกก็เก็บมาใส่กระจอจั่งซี้ล่ะค่ะ เก็บใส่จอไว้ก็สิทาวเป็นฝักเนาะค่ะเฮ็ดเป็นฝักทาวไหมเนาะค่ะ ทาวเส้นไหมออกมาเป็นฝักเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็เก็บใส่จอไว้เป็นม่อนน้อยธรรมดาเนาะค่ะบ้านเฮาเนาะ ม่อนน้อยบ้านเฮาธรรมดาเนาะค่ะ ม่อนไหมเนาะค่ะ พามาเบิ่ง ไกลๆจักหน่อยเนาะค่ะพามาเบิ่งไกลๆจักหน่อย ตอนนี้มันก็อยู่ไกลเกินไปเพราะว่ามัน อยู่ติดแอบๆกับรถเนาะค่ะอันนี้ค่ะ อยู่ใกล้รถก็เลยมีทางย่างเข้าไป นี่ล่ะค่ะส่ำนี้ เบิ่งม่อนไหมเนาะค่ะ ไหมที่เพิ่น เลี้ยงออกพู้นน่ะเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นเด้อค่ะนี่ม่อนไหม จ้ะ สวัสดีจ้าป้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อันเลาก็อัน บ่ค่อยได้ยินปานใดดอกถ้าเราเว้าค่อยก็ได้เลาต้องเว้าแรงแรงเนาะอันนี้ได้อั่นเท่านี้ติ
อันโดอันม่อนน่ะ
เออ
บ่แล้วพุ่นดีทางพุ่นก็มี
อยู่ทางนั้นก็มีติ
ทางไปเตา
อันแข้งม่อนอยู่ไสคัน
โอ้ย
อยู่ในเฮียน ไปพาไปเบิ่งแหน่
แล้วก็นั่นเด้
มืดจักหน่อยเข้ามาในบ้านเพิ่นเนาะอันนี้เป็นแข้งเลี้ยงไหมนะคะเลี้ยงม่อน นี่ค่ะตัวม่อนที่ สุกแล้วเก็บมาใส่ แบบนี้ค่ะเป็นรังไหมเนาะค่ะ นี่ใส่จอนี่เพิ่นเอิ้นจอ พี่น้อง เพิ่นเอิ้นจอ
จอดล่ะ
จอ นี่เจ้าของเล่าค่ะ
ยัง พูดดี อันนี้
โอ้ เดี๋ยวเบิ่งอันนี้เป็นถงม่อนบ่ทันเบิดตีม่อน บ่ทันเบิดตีม่อน
เออ เบิดหม้อน่ะเบิดแล้วข่อยบ่ได้เอาถิ่มไปซื้อเดี๋ยวเอาหลายบักคนมันนั่น
นี่ถงม่อน
มันอันนี้ล่ะไปบ่
ใส่เปิดเบิ่งแน่
มันอันนี้แล้วล่ะ มันต้องเท้ามาแล้วนั่น <laughs> เขาบ่ทันเอาออก
นี่มันสิเบิดแล้วมันสิเบิดแล้ว
เดี๋ยวบ่หลาย
สุกใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นม่อนสุก นี่ เพิ่นเอิ้นม่อนสุกนี่เหลืออยู่เท่านี้ล่ะ
นี่ล่ะ
สุกบ่ได้ก็เก็บไปใส่จอเนาะค่ะนี่แบบนี้
นี่ล่ะเก็บใส่จอมื้อนี่ล่ะ
นี่ เก็บไปใส่กระจอไว้
มันผ้า
นี่ นี่ค่ะเก็บไปใส่จอนี่ตัวม่อนสุก เป็นม่อนไหมเนาะค่ะ นี่มันก็สิทำรังฟักเขียวๆโอ้ยฟักเหลืองๆเนาะค่ะ เนี่ย
ที่เหลียว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หมดเท่านี้ล่ะ บ่หลาย
ก็สิเฮ็ดใหม่อีกก็สิเอาอันรอบต่อไปเฮ็ดแนวเนาะ
เออ
เฮ็ดเอาแนวมันก็สิเอาฟักจั่งซี้เนาะ
เออ
นี่
เอาฟังเลือกเอาฟังง่ายๆ
เอาไว้ไปให้ไข่ใหม่อีกให้ไข่ ใหม่อีกเนาะเอาฟักงามๆเลือกฟักงามๆ อันพุ่นก็จะเป็น หมองใส่แข้งเพิ่นเอิ้นแข้งม่อนเนาะ
ยังมัน
นั่น สอดด้งเข้าไปใส่เป็นขันเป็นขันเนาะค่ะพี่น้อง สอดด้งเข้าไปเนาะค่ะ โอ๊ยตายตายเหยียบกระด้งกระจ้อเพิ่น นี่
มันยัง ยังตันได้เงียนอยู่
นี่จ้ะ เก็บแล้วก็เอาผ้ามาปกไว้เด้พี่น้อง
เออ
เก็บใส่แล้วต้องเอาผ้าปกไว้แบบนี้
บ่ปลูกไว้กับ อีหยังกินเบิดต้นตัว
นะถ้าบ่ปกไว้ก็สิมี
มีหนูมีหนูมีอัน
มี
หนูละรายการ
ต้องปกไว้
สุกแล้วจังค่อย สุกแล้วก็จังค่อยเอาออก
โอ้มืดแน่จังหน่อยประตูปิดตึบบัดนึง นี่แข้งม่อนเพิ่นเอิ้นแข้งม่อนเนาะค่ะ สอดกระด้งเข้าไป นี่ล่ะ สอดใส่แต่ละอันนี่ล่ะเป็นขันเป็นขันแล้วก็เอา ผ้ามาหี่ไว้มัดไว้จั่งซี้ล่ะค่ะแต่ละด้ง พัดมัดไว้จั่งซี้ค่ะ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนเพิ่นสาวเป็นเส้นเนาะค่ะสาวเส้นไหมเนาะค่ะที่นี่ นี่จ้ะ นี่เก็บมาใส่เพราะมันฝักแก่ได้มื้อหนึ่งสองมื้อแล้วก็เปิดผ้าออกเนาะค่ะเปิดผ้าออกมาห้อยไว้ใส่ลมไว้เพื่อเส้นไหมมันสิออกดีเนาะค่ะ ก็สิได้เส้นไหมงามๆเนาะค่ะ ถ้าฝนบ่ตกใส่ก็ม่อนก็ออกดีฝักหลอกก็ออกดีค่ะฝนตกใส่ก็สาวยากเนาะ
แล้วอย่างนี้เนาะ
นี่เพิ่นคือสาวหลอกเนาะค่ะเพิ่นเอิ้นสาวหลอก แต่บางคนเพิ่นสิสาวแบบว่าเอามือสาวสาวสาวเอาเนาะค่ะ เพิ่นสิเอามือสาวสาวเอาแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ใช้มือสาวเพิ่นใช้เป็นอักเนาะค่ะ เข็นเอา
ใส่มือแล้วนี่อัก
อัน เพิ่นเอิ้นอักเพิ่นเอิ้นอักเนาะค่ะอันนั้น
อัก
เข็นเอาแบบนี้ล่ะกวักเอา กวักเอาแล้วมันก็ได้เร็วได้ไวเนาะค่ะ เส้นไหมก็ งามดีเนาะค่ะนี่ ได้ไว นี่ล่ะค่ะไหมน้อยไหม เกรดหนึ่งเกรดหนึ่งไหมเกรดอย่างดีเฮ็ดเอาเลี้ยงเอาของ ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเนาะค่ะ ที่เพิ่นเอาไปทอเป็นผ้าไหมงามๆน่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ดได้แล้วบางคนเพิ่นก็
ผ้าไหมเพิ่นละ
ขายเนาะค่ะเพิ่นก็เอาไปขายให้เนาะค่ะ เพิ่นก็เอาไปขายบางคนก็ เอาไว้เฮ็ดเองบางคนก็ขาย บางคนก็ เอาไปให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก็แบ่งครึ่งกันก็สิอยู่กับควันไฟเนาะค่ะ <laughs> รู้สึกว่าสิควนอยู่ จักหน่อยอยู่ค่ะ
ควรสนุก
ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นสาวไหมเนาะค่ะ นี่ค่ะ สาวไหมกวักไหมเนาะค่ะกวักใส่อักกวักเอา ใส่อันฟักหลอกอันนี้เปิดออกเบิ่งแหน่ อันอยู่ผ้านี่แหม อันนี้เป็นฟักหลอกที่อัน ลืบเฮ็ดเป็นไหมลืบออกไปเนาะค่ะ นี่เพิ่นเฮ็ดไหมลืบออกไปแล้วลืบไหมลืบเส้นอัน ที่ นอกๆมันออกไปเนาะค่ะ ให้มันงามเหลือตั้งแต่แกนมันเนาะค่ะ เหลือแต่แกนนี่ ก็เอาออกมาเทไว้เทื่อละอันเทื่อละอันจั่งซี้ล่ะเทไว้ได้หลายๆแล้วก็สาวไปกวักไป กวักก็ใส่เทื่อละส่ำนี้ล่ะบ่ได้ใส่เทื่อละหลายเนาะ ใส่เทื่อละน้อยๆ ค่อยกวักไปมันก็ขึ้นหลายแน่มันออกดีเนาะไหมออกดี
ออกแน่
ออกดีอยู่ ค่ะ ออกดีอยู่ค่ะ กวักไหม นี่อันนี้เป็นไหมที่เป็นฟักหลอก ฟักหลอกเพิ่นเอิ้นฟักหลอกเนาะค่ะ ฟักไหมนั่นล่ะแต่บ้านยายกายเอิ้นฟักหลอกเนาะค่ะ
เห็นบ่
เป็นไหมฟักไหม นี่ค่ะ เอิ้นสาวหลอกสาวไหมเนาะค่ะ แต่บ่แม่นสาวไหมเป็นกวักไหมเนาะค่ะ
อันนี้เขาเอิ้นกวัก สมัยเก่ามันเป็นสาวเนาะ
สมัยเก่าสาวเอามือใส่มือสาวเอาสาวเอา สมัยใหม่ตอนนี้ก็กวักแบบนี้มันได้เร็วเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าสิพามาเบิ่งตอน เป็นตัวม่อนหลายๆอยู่เนาะค่ะ
อืมเอามา
ตอนนี้ก็จั่งค่อยเอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
ตอน มันสุกตอนเก็บใส่ดงใส่จ้อหั่น
ค่ะ ตอนเป็นตัวน้อยตัวใหญ่อยู่พู้นล่ะสิพามาเบิ่งอีกใหม่เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆัง ให้ ยายกายบ้านทุ่งเด้อค่ะ เพื่อสิได้มีกำลังเฮ็ด กำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า